ไทย PBS ร่วมกับ มูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เสนอ
บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย
ตอนพลุไร้ไฟ
บ้านนี้มีเราสองคนเจะเหมียวแสนซนเจะมังกรโตโตตัวใหญ่ บ้านน้อยชอบผจญภัย จะพบเจอสิ่งใดเราไม่เคยกลัว คิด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 บ้านนี้นักวิทย์ไม่ใช่ใครง่ายๆเรื่องนั้นเรื่องนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร จะให้เข้าใจ ก็ต้องลองทำดู เข้ามาสนุกกับบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยกันนะครับ เพื่อนๆที่รักนักวิทย์น้อยทุกคน
พูดสั้นๆนะแก่น เหมียวอยากกินอาหารปีใหม่แล้ว
<coughs> อย่าขัดคอสิ
เอาเลยแกนลีลาจริงๆเลยเธอเนี่ย
<coughs> คือแก่นจะบอกแค่ว่า งานเลี้ยงฉลองปีใหม่วันนี้คงไม่สมบูรณ์นัก เพราะเราไม่มีพลุเหลืออยู่เลย
ว้า
ว้า
แย่จริงๆ โอกาสพิเศษอย่างนี้
แต่ฉันว่าฉันรู้วิธีทำพลุฉุกเฉินนะ
ทำไงน่ะ แก้วของพวกนี้มาทำอะไรน่ะ
ก็ทำพลุสวยๆให้พวกเราดูกันยังไงล่ะ
โอ้ย มังกรมึนตึบ คิดไม่ออกว่าจะเป็นไปได้ยังไง
นั่นสิ เหมียวก็งง
อย่ามัวแต่ยืนงงกันอยู่เลยมาช่วยกันทำดีกว่า เอาล่ะทุกคนทำตามฉันนะ
พร้อมจ้า
พร้อมจ้า
ขั้นแรกก็ต้องเอาหลอดใส่เข้าไปในลูกโป่ง จากนั้นพวกเธอก็เอาเชือกที่ฉันแจกออกมามัดหลอดไว้กับลูกโป่ง มัดเน้นๆไม่ให้หลุดนะ แต่ให้ยังพอเป่าได้ล่ะอย่าให้หลอดแบนแต๊ดแต่ไปซะก่อน เอาล่ะจากนั้นก็เป่าลูกโป่งให้ลูกโตๆ
<laughs> คุณเหมียวไม่มีแรงเป่าลูกโป่ง
ก็เหมียวหิวปลาแล้วนี่นา
มาเร็วทุกคนมาปล่อยพลุไร้ไฟกันเอาล่ะทุกคนพร้อมนะ มาจุดพลุไร้ไฟพร้อมๆกันพร้อมหรือไม่พร้อม
พร้อม
พร้อม
เตรียมตัว1 2 3ไปเลย สวยไหมล่ะ พลุของฉัน
เหมียว ทำไมลูกโป่ง เอ้ย พลุของแก้วถึงได้ส่ายไปส่ายมาได้ล่ะ
นั่นสิ ฉันก็อยากรู้
อยากรู้คำอธิบาย ก็ต้องมาลองทำดูกันอีกสักทีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับน้องๆจากโรงเรียน
ตั้งพิรุณค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาทดลองสนุกๆกันในรายการ บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยเย้ พี่บอลเชื่อว่าน้องๆทุกคนเนี่ยจะต้องชอบงานเลี้ยงกันอย่างแน่นอนเลยใช่ไหมครับชอบไหมครับ
ชอบค่ะ
ชอบแล้วครับงั้นหน่อยบอกพี่บอลเลยสิครับว่างานเลี้ยงที่น้องๆเคยไปมันเนี่ยคืองานอะไรบ้าง
งานแต่งงาน
งานแต่งงาน
งานบวชครับ
งานบวชเหรอครับ
งานปาร์ตี้
งานปาร์ตี้งานอะไรครับน้องน้ำหวาน
งานวันเด็กงานปีใหม่
งานปีใหม่น้องมิ้วอะครับ งานวันเกิดใช่ไหมครับโอ้โหมีหลายงานมากๆเลยนะฮะเอาล่ะครับพี่บอลว่าเดี๋ยวเรามาจัดงานเลี้ยงกันในห้องทดลองกันดีกว่าดีไหมครับน้องๆ
ดีค่ะ
ทีนี้เนี่ยเราจะได้รู้กันนะว่าพี่แก่นกับพี่แก้วเนี่ยเขาทำพลุลูกโป่งยังไงบ้างน้องๆอยากรู้ไหมครับ
อยากรู้
ถ้าอยากรู้ต้อง
ลองทำดู
ลองทำดู แล้ววันนี้พี่บอลก็มีนี่เลยครับลูกโป่งนี่ลูกโป่งให้น้องๆด้วยคนละหนึ่งลูกนะครับ น้องๆลองสัมผัสลูกโป่งดูสิครับว่าลูกโป่งมีลักษณะยังไงบ้างครับ
สักๆครับ มันเหนียวเหนียว
เหนียวเหนียวด้วยเหรอครับเอ๊แล้วเราเอาลูกโป่งมาทำอะไรในงานปาร์ตี้นะ
เอามาเป่า
เป่าเหรอครับเอาละครับและตอนนี้นะฮะในมือของน้องๆทุกคนก็มี
ลูกโป่ง
ลูกโป่งอยู่แล้วเพราะฉะนั้นพี่บอลก็มีอุปกรณ์อีกหนึ่งชิ้นมาให้น้องๆด้วยครับนั่นก็คือ
หลอด
หลอดนั่นเองแต่ว่าพี่บอลจะให้น้องเอาหลอดมาทำอะไรนะเดี๋ยวเราลองติดตามดูกันครับทีนี้น้องๆทุกคนลองดูที่หลอดของเราสิครับสังเกตสิครับว่าหลอดของเรามีลักษณะยังไงบ้างครับ
ลื่น
ลื่นด้วยนะครับงั้นลองมองไปที่หลอดสิครับลองเอาสายตามองที่หลอดนะฮะเอ๊ะในหลอดมีอะไรอยู่หรือเปล่าครับ
ไม่มี
ไม่มีอะไรเลยเหรอครับลองเป่าดูสิครับเป่าด้วยหลอดเปล่าดูก่อนพอเป่าแล้วหลอดมีอะไรออกมาครับ
ลม
ในมือของพวกเราตอนนี้นะครับมี
ลูกโป่
ลูกโป่งแล้วก็หลอดอยู่ใช่ไหมครับพี่แก่นกับพี่แก้วเขาก็ใช้ลูกโป่งกับเจ้าหลอดเนี่ยแหละมาทำพลุลูกโป่งแต่เอ๊ะพี่บอลยังงงอยู่เลยครับว่าพี่แก่นกับพี่แก้วเนี่ยเขาทำยังไงครับน้องๆลองช่วยคิดหน่อยสิครับ
งหลอด เอาหลอดเสียบเข้าไปแล้วก็เป่า
งั้นพวกเราลองมาเอาหลอดเสียบเข้าไปแล้วก็เป่าดูดีกว่าว่าจะได้หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาลองทำวิธีของพี่แก่นพี่แก้วกันดีกว่าครับวิธีนี้นะครับโดยการเอาหลอดสอดเข้าไปในลูกโป่งแบบนี้นะครับแล้วเราก็ใช้ตัวช่วยในการ มัดนั่นก็คือ
ยาง
หนังยางนะครับ แล้วตอนนี้นะครับพวกเราทุกคนก็เตรียมพลุลูกโป่งเรียบร้อยแล้วล่ะครับนี่น้องๆชูผลงานหน่อยโอ้โห ต่อไปนะครับพวกเราก็จะทำการเป่าลมเข้าไปในลูกโป่งครับ
คราวนี้น้องๆเป่าลูกโป่งได้ง่ายขึ้นมากเลยค่ะพอเป่าจนได้ลูกโป่งขนาดใหญ่ตามต้องการแล้วก็ต้องใช้นิ้วอุดรูที่ปลายหลอดเพื่อกันไม่ให้ลมออกมาด้วยนะคะจากนั้นก็ปรับปลายหลอดให้มีลักษณะงอแล้วเรามาทดลองทำพลุลูกโป่งกันต่อค่ะ
ทุกคนสังเกตนะครับว่าลูกโป่งของน้องมิ้วเป็นยังไงบ้าง1 2 3ปล่อย
เครื่องบิน
เป็นยังไงครับน้องนัทครับลูกโป่งเป็นยังไงครับ
หมุนครับ
หมุนนะครับ
คราวนี้ให้น้องๆทุกคนได้ลองทำดูบ้างค่ะมาช่วยกันสังเกตนะคะว่าเมื่อปลายหลอดงอเวลาปล่อยลมออกจากลูกโป่งลูกโป่งจะมีลักษณะยังไงและลูกโป่งขนาดต่างกันเวลาปล่อยลมออกมาลักษณะของลูกโป่งจะแตกต่างกันหรือไม่ค่ะ
ลูกโป่งของเราเนี่ยขนาดไม่เท่ากันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นขนาดใหญ่กับขนาดเล็กเนี่ยต่างกันไหมครับ
ต่าง
ยังไงครับ
บางทีมันก็ไม่ลง
แล้วขนาดไหนหมุนมากกว่ากันครับ
อันใหญ่ครับ
อันใหญ่หมุนมากกว่ากันทำไมครับ
ลมมันเยอะ
ลมมันเยอะทีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะลองปล่อยทีละคนเหมือนเดิมนะแต่พี่บอลเนี่ยจะให้น้องๆเนี่ยจับปลายหลอดให้ตรงๆแบบนี้ จะดูซิว่าเหมือนกับตอนที่จับปลายหลอดให้งอหรือเปล่า ลองปล่อยดูทีนี้ลองปล่อยดู ลองปล่อยครับ ลูกโป่งหมุนหรือเปล่าครับ เมื่อสักครู่นี้หมุนเปล่า แล้วแตกต่างกันไหมครับ แตกต่างอะครับ
หลังจากได้ลองทำพลุลูกโป่งกันแล้วเห็นได้ว่าลมในลูกโป่งถูกปล่อยออกมาทางหลอดดูดเมื่อปลายหลอดดูดมีลักษณะงอลมที่พัดออกมาจึงเป็นแนวโค้งตามไปด้วยลูกโป่งจึงหมุนรอบตัวเองตามแนวโค้งของทิศทางลมแต่เมื่อปลายหลอดตรงลมที่พัดออกมาจึงเป็นแนวตรงค่ะดังนั้นที่ลูกโป่งเคลื่อนที่หรือพุ่งไปข้างหน้าในอากาศได้เพราะมีแรงขับจากลมที่ปล่อยจากภายในลูกโป่งนั่นเองค่ะ
แรงขับเกิดขึ้นได้หลายสถานการณ์ เช่น การว่ายน้ำ เมื่อเราขยับแขนแหวกว่ายน้ำพร้อมกับตีขา ก็จะเกิดแรงขับทำให้ว่ายน้ำเคลื่อนตัวไปข้างหน้าได้ แม้แต่จรวดไอพ่นก็ต้องใช้การจุดระเบิดเพื่อให้จรวดมีแรงขับให้พุ่งลอยตัวขึ้นจากพื้นดินไปบนอากาศได้เช่นกันล่ะครับ และนี่ก็คือมหัศจรรย์ของวิทยาศาสตร์ที่อยู่ในชีวิตประจำวันของพวกเราครับ ไม่ว่าใครก็เป็นนักวิทยาศาสตร์น้อยได้นะครับแค่ส่งรูปถ่ายหรือคลิปวิดีโอการทดลองมาตามที่อยู่นี้รายการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยมีของรางวัลพิเศษมอบให้ด้วยนะครับ เราจะกลับมาทดลองสนุกๆกันในบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยหลังนี้กันใหม่ในครั้งต่อไปน้องๆถ้าอยากรู้ต้องลองทำดูวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับอ้าวเราปล่อยพร้อมๆกันเลย